เบนซ์พามายังอาคารรัฐบาลเลิกใช้ ป้ายตัวหนังสือรื้อออกไปหมด หน่วยงานเฉพาะกิจไปอาศัยตึกคนอื่น นายพันตำรวจชี้ไปยังชายในตึก ผู้โบกทั้งสองแขนให้ อาคมเปิดประตูรถเดินไปหาเอง ภาษาข่าวเรียกว่า นายพันตำรวจกันตัวเองเป็นพยานนอกสำนวน ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย ก็แค่นายพันแห่งกองทัพบก 6 นาย แนะนำตัวกับอาคม ในโถงที่แสงแดดภายนอกสาดเข้าใส่ซะเจิดจ้า ไม่มีหนังสือราชการสักฉบับยืนยันว่า เขามาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร แต่เขาไม่ได้คิดอะไร ความสนใจไปอยู่กับมือถือที่ยึดไป สมองมีอยู่แค่เปิดหน้าจอพบว่าแบตเตอรี่ใกล้หมด กล้องโซนี่ทั้ง 6 ตัวมีความจำอยู่แค่ มันไปอยู่ตรงกลางซากกระดูกนับพัน มีดวงจันทร์ข้างแรมเป็นแหล่งกำเนิดแสงเพียงอย่างเดียว ภาพและเสียงเอามาใช้งานไม่ได้ บอกนายพันทั้ง 6 ได้แต่เพียงว่า เดินเข้าไปในกองซากศพไกลมาก รอบตัวทุกทิศทาง ไม่มีแสงจากหลอดไฟให้เห็น เอากล้องโซนี่ทั้ง 6 มาสร้างวงล้อม มีเรา3คนอยู่ตรงกลาง แล้วหน้าจอกล้องทุกตัวก็ดับ คอถูกเค้น ไม่ยอมให้หายใจ ยกพาร่างขึ้นไปกลางอากาศ วิญญาณนับพันพุ่งมาสิงร่าง นายพันทั้ง 6 รู้เข้ากับคนดูเอาจากข่าวสถานีโทรทัศน์ เสียเวลาเปล่ากับการเค้นหาคำตอบว่า วิญญาณพุ่งไปสิง3ผู้พิพากษา 70 ชีวิตกองถ่าย เขาใช้คำพูดอะไร สั่งวิญญาณนับพันให้ทำ อากาศหนักอึ้ง หายใจลำบาก แต่ละนาทีผ่านไปแบบช้าเกินกว่าความเป็นจริง น่าจะใกล้เที่ยง เกินเวลากินยาก่อนอาหารเที่ยง เข็มขัดกระเป๋าบรรจุกล่องยาแต่ละมื้ออาหาร คาดมาทำเอาเสื้อนอกสูทสีน้ำเงินเข้ม กลายเป็นสินค้ากระจอกสิ้นราคา แถมโง่ที่เอามาด้วย จนป่านนี้ยาก่อนอาหารเช้า จนถึงมื้อเที่ยงควรจะกิน ไม่ได้ผ่านปาก นอกจากน้ำเปล่าไร้รสชาติ หรือว่าเขากลายเป็นคนร้าย โดนคาคั้นให้ยอมรับความผิด เขารู้ขีดจำกัดเฟนตานิลมันออกฤทธิ์จนถึงนาทีไหน เวลาของมันใกล้หมด เขาไม่รู้ว่าออกคำสั่งทำกันยังไง ยามนี้ฤทธิ์เฟนตานิลเบาบางลง เป็นอีกสัมผัสที่เข้ามา เขาไม่เคยอยู่คนเดียว ไม่ว่าเวลาไหน ไม่ใช่แค่เขารู้สึกแย่ วิญญาณนับพันก็รู้สึกแย่ระดับเดียวกับเขา รอบตัวเรา7ชีวิตนี้ อากาศว่างเปล่าเป็นมายาคติ เอาไว้ล่อหลอกมนุษย์ ดวงตาเขาด้อยประสิทธิภาพเกินกว่าจะเห็น น่าจะนับพันลอยนิ่งกลางอากาศ รอให้ฤทธิ์เฟนตานิลจางลง ได้คืนประสาทสัมผัสขั้นต่ำสุด ที่จะเอามาใช้การได้กำจัด6ทหารผู้เอาแต่เค้นคำตอบ ที่เขาฉลาดไม่พอจัดตอบ พันทั้ง6ครับ ยังมีอีกแยะเลยครับ อยากยุติการเอาแต่ถาม เราไม่รู้จะเอาคำตอบมาจากไหน นายพันอายุน้อยสุดแห่งกองทัพบก เหลือกตาใส่เขา คุณไม่อยู่ตามลำพังหรือ เขาตอบกลับไปว่า ชีวิตเหลืออยู่เพียงน้อยนิดของผม อยากได้ความเป็นส่วนตัวมากที่สุด ความว่างเปล่าในอากาศเป็นมายาคติ นาทีจำเป็นต้องรู้นี่ เฟนตานิลรั้งประสาทส่วนอื่นไว้ไม่อยู่แล้ว ร่างร่วงหล่นลงไปกระแทกพื้น ดวงตาต้องรับรู้ ต้องมองเห็นความทุกข์ทรมาน ความพยายามดิ้นรนให้อากาศลงไปถึงปอด ขาดิ้นสะบัดแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็ยอมแพ้ แน่นนิ่งสนิท ไม่มีสัญญาณชีวิตจากหกร่าง โดนเค้นคอลอยขึ้นไปกลางอากาศ กล้องใช้การไม่ได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าดับหมด มีเพียงผนังรอบทิศทางอุดมด้วยกระจก ให้ผู้ซุ่มดู พยายามทำให้ไร้ตัวตน มาได้เห็น มาได้เข้าใจว่า เขานายอาคมคนนี้ไม่รู้จะสั่งการวิญญาณทหารเขมรยังไง มีพยานซุ่มดูเหตุการณ์จากข้างนอก ความเป็นภาชนะบรรจุวิญญาณนับพัน ให้ความสามารถรับรู้นี้มา เห็นกันพอแล้ว อย่างน้อยอาคมคนนี้ก็ไม่อยากให้มีคนโดนบีบคอจนตาย ตกเป็นการกระทำชั่วของเขา สองมือดึงสองนายพันลงมาจากลอยกลางอากาศ ออกแรงดึงมากเกินตัว มัดกล้ามเนื้อกลางหลัง มันขาดอยู่แล้วกลับมาฉีกขาดอีก กลายเป็นว่าความเจ็บปวดดึงสองร่างลงมาฟาดใส่พื้น เขาชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น พยายามมองให้เห็นว่าไม่มีใครโดนเค้นคออยู่กลางอากาศ ทุกร่างหล่นลงใส่พื้นหมดแล้ว ตามด้วยหน่วยกู้ภัยแห่กันเข้ามาในตึก
เสื้อสีแสด
น่าจะเป็นของหน่วยกู้ภัยนะ ไม่เหลือความแน่ใจเลย เพราะความเจ็บโคตรโคตรครอบครองร่างนี้ น้ำตาไหลพร่างๆออกมากลบดวงตา กู้ภัยแบกเขาขึ้นหลังพามายังเบนซ์มีกันอยู่คันเดียว คันพาเขามาที่นี่ นายพันตำรวจเข้ามานั่งเป็นหลักพิงให้เขาตรงเบาะหลัง เขาบีบมือนายพันตำรวจแน่นสุดแรงเกิด ไปโรงพยาบาลที่ผมไปเมื่อวาน เมื่อเช้าฉีดเฟนตานิลไปแล้ว ฉีดอีกไม่ได้ ฉีดยาให้ผมหลับไปเลย ไม่เอาแล้วเจ็บขนาดนี้ นายพันตำรวจหันไปพยักหน้ากับข้างนอกรถ ความพยายามเอากันถึงตายยังอยู่ข้างในตึก ทุกคนตรงนี้อาจรอฟังประสบการณ์จากเขา ก่อนจะหมดสติ สิ่งแรกต้องทำเข็มฉีดยาแทงความเจ็บปวดเข้าใส่ต้นคอเขา ถ้ายาทำให้เขาหลับลึก จิตไม่ต้องรับรู้อะไรเลย แต่นี่ยังรับรู้ถึงเบนซ์แล่นออกไป
สติหมดสิ้น หลับลึกไม่รับรู้ นั่นจะเป็นสิ่งประเสริฐที่สุด แต่มันไม่ใช่ กู้ภัยเอาไฟส่องดวงตา แสงสว่างจ้าแผดเผาการมองเห็นมอดไหม้นาทีนั้น หูได้ยินเสียงก้องเกินจริง ยากแก่การทำความเข้าใจ ถ้าคุณยืนยันว่าการทดลองเรียกผีครั้งนี้ล้มเหลว พยักหน้าหนึ่งครั้ง อาคมให้ยิ่งกว่ากู้ภัยต้องการ กลิ้งตัวหล่นจากร่างนายพันตำรวจ ดิ่งไปจากเบาะหลังรถ กระแทกเข้าใส่พรมพื้นรถ จมลึกลงสู่เสียงกรีดร้อง โคตรแห่งโคตรเจ็บปวด ไม่มีสักนาทีที่ได้นอน ไม่ต้องมารับรู้ความเจ็บปวดของชายหกคน สิ่งที่พี่สาวต้องการปิกอัพขโมยมาอยู่ตรงหน้าตำรวจ ยามเช้านี้พี่สาวได้ซะยิ่งกว่าที่จินตนาการไว้ นายพันตำรวจยกมือถือขึ้นมาบอกป้ายทะเบียนหลังปิกอัพฟอร์ด ป้ายทะเบียนรถมีเจ้าของแจ้งความตำรวจว่าปิกอัพฟอร์ดโดนขโมย นาทีนี้บรรดาคดีอาญาเขมรในสลัมเขมรหน้าบ้าน ก็อยู่ในมือตำรวจ คุณพยาบาลยืนอยู่กับพี่สาว ก็เลยยกมือถือขึ้นมาโทรตามคนในบ้านให้มาดู ขั้นตอนการกวาดล้างแก๊งขโมยรถ ไม่ใช่แค่คนในหมู่บ้านห่างไป 80 เมตร แต่คนอีกเยอะแยะไปหมดมาดูมหรสพนี้ ตำรวจเอารถมาลากปิกอัพฟอร์ดสีดำ มอเตอร์ไซค์หลายสิบถึงกับต้องใช้รถบรรทุกอย่างยาวมาขนให้หมดทุกคัน ประตูบ้านเช่าทั้งหกหลังเปิดอ้า ตำรวจเป็นสิบเข้าไปตรวจหายาบ้า แต่ไม่พบมีกันแค่ข้อหา อังยี่ซ่องโจร กับขโมยรถเท่านั้นที่ 26 ชีวิตในสลัมเขมร โดนตั้งกันในชั้นพนักงานสอบสวน แต่ไม่มีเขมรผู้กล้าสักคนมาปรากฏกาย สู้การตั้งข้อหาของตำรวจ จะได้จับตัวไปโรงพัก เสียดายตรงมหรสพทลายแก๊งขโมยรถจบในเวลาอันสั้น มีแค่ตำรวจไม่มีเขมรสักคนมายิงต่อสู้ กระสุนปลิวว่อนไปว่อนมา ไร้ฉากดวลปืนกันเปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยง ให้ประชาชีดีใจว่า ไอ้คนเปิดเสียงดังไม่ยอมให้บ้านอื่นได้นอน มันโดนตำรวจยิงเข้าแล้ว ตามคำบอกเล่าคุณพยาบาลในวันหลัง ห่างจากสถานที่ตั้งแก๊งขโมยรถ มีรถสายตำรวจมาจอดซุ่มดู หวังจะมีเขมรสักคนเดินเข้าไปในสลัมเขมร คุณพยาบาลให้การตรงกับพี่สาว เมื่อความมืดเข้าปกคลุม เสียงเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ปาดปาดปาด ประกาศศักดาว่า โทรทัศน์พวกมึงอย่าดูอีกเลย เสียงทำลายประสาทดังไปจนถึง3 ทุ่ม พวกมันหวังให้ไม่มีใครได้นอน เสียงปืนดัง เปรี้ยง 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 ติดต่อกัน3 นัด ในเมื่อตำรวจมายึดรถไปแล้ว เป็นที่แน่นอนว่าเขมรในสลัมเป็นพวกขโมยรถค้าส่งยาบ้า คนอยากจะนอนเลยไม่เกรงใจ ยิงปืน3 นัดติดต่อกัน ในความคิดชั่วร้าย เขานายอาคมมีตำรวจเป็นพวก อาจยิงปืน3 นัดติดต่อกันใส่มอเตอร์ไซค์พวกเขมรเลยก็ได้ แม้ไม่มีเขมรตาย แต่เสียงปืน3 นัดได้ผล เสียงเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ปาดปาดปาด หายไปเป็นปลิดทิ้ง เช้าวันที่2ประตูห้องเช่าทั้ง6ห้องก็ยังเปิดอยู่อย่างนั้น อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้แต่หมาแมวก็ไม่เดินเข้าไปในลานดินที่ปิกอัพบรรดารถที่เคยขโมยมาจอดอยู่ คุณพยาบาลต้องผ่านหน้าบ้านเขาก่อนออกไปถนนใหญ่ของซอย ก่อนไปทำงานแวะบอกพี่สาวว่า รถของสายตำรวจมาซุ่มจับ เพิ่งจะออกไปเมื่อครู่ ไม่มีใครกล้าไปคุยกับสายของตำรวจ ไม่รู้ว่าการซุ่มดักจับคนร้าย หลวงมีงบให้มานั่งเฝ้ารอจับแค่2วันหรือเปล่า อาคมมาได้สติอีก3วันถัดมา นั่นเป็นสิ่งแรกในความลางเลือนที่แฟนเขาบอกกับเขา มีพี่สาวมาอยู่ในความลางเลือน แลบลิ้นแหลหน่อยนะ เนี่ย ไม่น่าจะพอหรอกนะ สองมือแหกปาก ยื่นยาวลิ้นออกไปให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ เสียงหัวเราะคุณพยาบาลทำเอาเลิกทำ อ้าว นี่เขาไม่อยู่เฉพาะคนในครอบครัวหรือ ข่าวนี้มีหนังสือขอโทษจากราชการเป็นเรื่องเป็นราวสักที ทำขึ้นมาเพื่อขอโทษที่การเรียกผีของเขาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยากเห็นผ่านทำให้อาการป่วยของเขาหนักหนาขนาดนี้ บิลค่ารักษาพยาบาลครั้งนี้ ราชการรับผิดชอบ คราวนี้ไม่ใช่เรื่องเอาไปออกข่าวแล้ว ข้าราชการยศใหญ่โตแต่ละคนพากันมาแนะนำตัวกับเขา ไม่ดีเลย ไม่ดีเอามากๆ เนี่ยกำลังยืนยันว่าการเรียกผีต้องทำกันอีก เพื่อใช้เป็นอาวุธ ก่อนมื้ออาหารค่ำสักชั่วโมงได้มั้ง เพราะยาก่อนอาหารค่ำเพิ่งจะกิน แฟนเข็นรถเขามานั่งเล่นในสนามหญ้าโรงพยาบาล มีร่มเงาตัวอาคารบังแดด ถ้อยคำไม่น่าจะสู้ดี เธอกระซิบข้างหูเขาว่า อย่าแหกปาก ตั้งสติเอาไว้ว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจ แฟนทิ้งเขาไป จีนหัวงอกเข็นรถคนป่วยพานายหงวนมาเผชิญหน้ากับเขา ในระยะตีนเราทั้งคู่เตะใส่กัน นายหงวนไม่ได้สร้างธุรกิจอะไรเลย ทั้งหมดมีแค่พ่อส่งมาเซ็นเช็ค จีนหัวงอกเตรียมเก้าอี้3ขาสำหรับตัวเอง ส่งนามบัตรให้เขา กำมือเขาให้กำนามบัตรแน่น เราสามอยู่ตรงนั้นยาวนาน เพราะเขาสงบได้อยู่ เขากำลังจะตายแต่ยังมีเวลาอีกยาวนานให้แฟนกับพี่สาวต้องใช้เงิน คุณยงคนนี้เข้าใจว่าการถ่ายหนังเรื่องในสตูดิโอไม่ใช่สิ่งที่อาคมคนนี้อยากรับฟัง
การเรียกผียังไงก็ต้องโดนใช้เป็นอาวุธ การทดลองได้แหย่ใคร่ตายให้จักษุพยานยืนยันว่าเขาเรียกผีได้ แม้เป็นความเลวร้าย เขาต้องกลับมาโรงพยาบาลด้วยอาการเลวร้ายแบบเดิมๆ ในเมื่อหยุดไม่ได้สนามแม่เหล็กเรียกผีมาได้ก็ทำให้เป็นสินค้าอุตสาหกรรมซะเลย ก็นี่มันธุรกิจของคุณยง เครื่องใช้ไฟฟ้าทำในไทย แต่ชื่อเป็นญี่ปุ่น ให้คนซื้อคิดกันไปเองว่า ต้นตอลิขสิทธิ์สินค้าตัวนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ญี่ปุ่น การใช้ชื่อญี่ปุ่นเป็นแค่คำโกหกในการตลาดเท่านั้นเอง คุณหงวนพูดน้อยมาก อาการเห็นกันว่าความฉลาดไม่ได้มอบทางพันธุกรรม ภูมิรู้ของเขาก็คือทำสินค้าเสร็จเมื่อไหร่ กว่าจะขายกันได้ต้องมีใบอนุญาตของกองทัพอนุมัติกันทีละเครื่อง เห็นอาการแล้วว่าขนาดเหยื่อยังคัดกันระดับผู้พัน คุณยงไม่ต้องการไปเลย แต่การเดินเข้ามาของรองศาสตราจารย์กับศาสตราจารย์เพื่อนเขาต่างหากที่ทำเอาแกเข็นรถค้นป่วย เอาตัวคุณหงวนออกไป มีข่าวดีให้2ด็อกเตอร์ไอสิ่งที่จะประดิษฐ์นี้ ฝั่งต้องการใช้เขาต้องการให้เสร็จเร็วที่สุด แล้วเขาก็ได้กลับถึงบ้านเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ประตูห้องนอนกระจกหนาเป็นเซนติเมตร โดนยิง เสียงเปรี้ยดังขึ้นก่อน ตามด้วยเสียงเศษกระจกหล่นใส่พื้น นาทีต่อมาเขาเหยียบเศษกระจกดำเท้า ไม่ต้องก้มหาหัวกระสุน เขากำเศษกระจกแค่ชิ้นเดียว เดินผ่านประตูรั้วออกไป พวกมันรอให้เขามาเผชิญหน้าอยู่แล้ว เขาต้องรับฟังไอ้ตัวตั้งตนเป็นบอส ไอ้คนที่ประกาศศักดาด้วยเขวี้ยงขวดลิโพใส่หลังพี่สาว มันพูดในสิ่งที่เขาต้องได้ยินอยู่แล้ว ตำรวจรับใช้กู ตำรวจลูกน้องกู ไฟถนนสว่างซะขนาดนี้ เศษกระจกเต็มไปด้วยเหลี่ยมมุม สะท้อนแสงให้ทุกคนเห็นกันหมดว่า นี่คือกระจกที่มาจากการยิงใส่ประตูกระจกห้องนอนเขา เจตนายิงคงต้องการฆ่าให้ตาย พวกมันเห็นเพียงความว่างเปล่าของอากาศ แต่นั่นมายาคติ วิญญาณทหารเขมรนับพันอยู่ตรงนี้ เขาเป็นภาชนะบรรจุ เป็นความจำเป็นอันดับหนึ่งของวิญญาณนับพัน เขาจ้องตาไอ้ตั้งตนเป็นบอส แกต้องการให้ฉันตาย แต่จะเป็นจำนวนนับพันเดือดร้อนที่ฉันตาย แกยอมรับมาเถอะว่า แกยิงเข้าไปในบ้านฉัน หน้าเขมรไม่ยอมให้คำตอบ แต่เชิดหยิ่งสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิม ข้างหลังมันน่าจะอยู่ครบ 26 ชีวิต พูดภาษาเขมรใส่กัน ภาษากายบอกใจความเดิมๆ ตำรวจรับใช้กู ตำรวจลูกน้องกู เขาดีดเศษกระจกไปทางมัน ไม่หวังให้เศษกระจกทำอะไรได้ แค่กระตุ้นให้ภาษาเขมรพ่นออกมาจากปากเขมร อาคมคนนี้หันหลังกลับเดินเข้าประตูรั้ว ไม่สนใจความหมาย แค่ให้วิญญาณทหารเขมรนับพันเข้าใจทุกคำพูดพวกมัน ด้วยเจตนาฆ่าเขมรพวกนี้จะฆ่าเขายังไง ความดีงามเข้ามาในชีวิตนายอาคมสักทีพอเขาโทรหานายพันตำรวจอาวุโส บอกไปว่าพวกเขมรกลับมาครบ 26 ชีวิต คราวนี้พวกมันหนีลำบากเพราะไม่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สักคัน พอหัวถึงหมอนก็หลับเลย วิเศษยอดเยี่ยมกับการหลับ เพราะสติรับรู้ไม่ได้ไปอยู่กับเหล่าผู้โดนวิญญาณทหารเขมรบีบคอ หรือจิตลงไปสำรวจนรก ปีนภูเขากองซากศพมนุษย์ หรือโดนตัดคอแล้วก็หิ้วหัวตัวเองไต่ภูเขากระดูกขึ้นไปอีกรอบ เคยตื่นจากความฝันร้ายเพื่อมาพบกับความเจ็บปวดอย่างโคตรโคตรใกล้ตายทุกวัน ไม่ใช่เลยเช้ามืดนี้ สติแรกรับรู้ หน้าคว่ำใส่หมอน ตื่นขึ้นมาพบกับความเจ็บปวดนับว่าก้าวเดินได้ ที่ยังบังคับให้กินยาครบทุกเม็ดตั้งแต่ก่อนมื้ออาหาร ท้องฟ้ายังมืดไร้แสง แต่ห้องนอนพี่สาวสว่างแล้ว กิจวัตรประจำวันต้องสวดมนต์เป็นมงคลแก่ชีวิตก่อนแสงแรกจะมาถึง เขาอาคมได้สติขึ้นมานึกแค่ ผู้พันบอกว่าต้องเฝ้าดูพวกมันกันต่อ เผื่อบอสใหญ่จะโผล่มา เขาพาความเจ็บปวดนับว่าห่างไกลจากความใกล้ตายในทุกเช้า ผ่านประตูรั้ว ก้าวข้ามถนนสองเลนมาอยู่ตรงหน้าสลัมเขมรหลายสิบชีวิตทำงานของตน เข้าใจว่าเพิ่งจะเริ่มเก็บหลักฐาน ยังไม่รับว่าเช้า แสง
อรุโณทัย
ยังไม่เข้าตา อาคมเอาชนะความเจ็บปวดเกาะกลุ่มร่างยืนตรงหน้าสลัมเขมร สายตาเขาโดนไหลหลาย หมอชันสูตรพลิกศพมาเดินกวนสายตาโดยเฉพาะเสื้อแสะหน่วยกู้ภัยนี่ไม่ชอบเลยสองนายพันตำรวจก็อยู่ตรงนี้ แต่จะทำยังไงได้ เรื่องเลวร้ายสุดๆนี้ไม่ควรเกิดตรงหน้าบ้านเขา เราทั้งสองฝ่ายมีคดีกันอยู่ เขาไปแจ้งความอะไรไว้ที่โรงพักต้องถูกยกขึ้นมา แล้วพลังอำนาจเขา3ผู้พิพากษา 70 ชีวิตกองถ่าย 6 นายพันกองทัพบก เขาใช้พลังอำนาจนี้แทบจะเรียงวัน แล้วพลังอำนาจครั้งนี้จะถูกตีตาว่าอะไร ความเลวร้ายอันเป็นที่สุดที่มนุษย์จะทำกันได้ใช่ไหม นี่ไม่ใช่อาวุธอย่างที่กองทัพต้องการเขมร 26 ศพกองอยู่กับดินตรงลานกลางห้องเช่าทั้ง 6 ทุกศพตาเหลือกค้างตาถลน ดิ้นรนเฮือกใหญ่เหนี่ยวรั้งชีวิตเอาไว้ ทรมานน่าจะยาวนาน ทุกศพยืนยันว่าการตายนี้เลวร้ายสุดๆ เขากลับเข้าบ้านไปทุบประตูห้องนอนพี่สาว นี่ไม่ใช่เวลาสวดมนต์อีกต่อไป เราทั้งสองต้องอาบน้ำแปรงฟัน หาเสื้อผ้าให้เหมาะกับการต้องไปอยู่กันบนโรงพักยาวนาน ถ้าโทรไปหา
ศาสตราจารย์
ตอนกับ
รองศาสตราจารย์
สองเพื่อน ทั้งสองต้องลากทนายมาตรวจสอบคำให้การกว่าจะยอมให้เซ็นชื่อลงไป คดีคนตายมากขนาดนี้ ติดถนนผู้คนผ่านมากมาย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะปิดข่าว ไม่ให้คนในหมู่บ้านห่างไป 80 เมตร รู้กันไปหมด อีกเดี๋ยวคุณพยาบาลต้องมาตรวจสุขภาพเขา ต่อแต่นี้ไปการพูดเมื่อไมโครโฟนจ่อปากจะไม่มีบรรยากาศดีๆแบบเมื่อครั้งก่อน ประเทศนี้ไม่น่าจะพร้อมกับการสังหารหมู่ 26 ศพ